เราอยากจะมีรถคันเล็กๆไว้คันหนึ่งสำหรับที่เราจะขับเอง แต่ว่าด้วยความที่เรามีลูก มันก็นึกถึงความปลอดภัยเหมือนกันว่าเราไปกับลูก อย่างเราไปส่งลูกไปขึ้นทางด่วนลงทางด่วนมันจะปลอดภัยไหม งั้นเราต้องหารถที่เหมือนกับเราไว้ใจได้ ถ้าเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันจะต้องแบบว่า safe ทั้งลูกทั้งเรา ทางกลับบ้านจะมีลงอุโมงค์อันตรายเหมือนกัน เราขับแล้วเรารู้สึกได้ว่ารถอ่ะมันมั่นคง ขับแล้วมันมีความแน่น ก็คือลูกยังเล็กนะคะอ่ะเราดูข้างหลัง ลูกนั่งสบายไหม ซึ่งเขามีแอร์แบ็กอยู่ด้านหลังด้วย คือสมัยนี้อยากหารถที่ worry free จริงๆ สามีก็ไปถามคนที่รู้เรื่องรถทำ magazine รถทำนู่นทำนี่มาว่าเนี่ยภรรยาผมอ่ะจะเปลี่ยนรถ ก็ทุกคนเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่าเป็น Lexus อย่างแรกเลยก็คือตอบโจทย์ในเรื่องของขนาดนะคะ อย่างที่สอง worry free อันนี้ชัวร์มากๆ เพราะว่าเราไม่อยากมีปัญหาระหว่างที่เราอยู่ในรถแล้วมีลูกอยู่ด้วย เมื่อเราเลือกความปลอดภัย ถ้าเป็น Lexus อะความพรีเมียมของเขาอะเราวางใจได้ในระยะยาวอยู่แล้ว ฟีเจอร์ต่างๆที่ Lexus ให้มา มันใช่มากๆ ซึ่งทราบว่าคนออกแบบเป็นผู้หญิงแล้วเขาใส่ใจมากๆ คือมันเป็นทุกสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราขับแล้วเราสะดวกสบาย จากตอนแรกที่ไปดูก็ว่าชอบแล้ว แต่พอมาใช้จริงๆ คือเหมือนแบบเรารู้สึกเลยว่าคิดถูกมากเลยที่ซื้อคันนี้ เราภูมิใจในการที่ขับ Lexus คือเป็นรถที่มีความคุ้มค่า แล้วเรารู้สึกว่าเราไม่เสียใจเลย เราตัดสินใจถูกมากที่เลือก Lexus ค่ะ ตั้งแต่ซื้อรถคันนี้บอกทุกคนที่จะเปลี่ยนรถว่า Lexus เชื่อฉัน